เสร็จแล้วเราก็มา โรยพริกไทยเนาะพี่น้องพริกไทยจักหน่อย แล้วก็จะกระเทียมเจียวลงไปค่ะ เป็น หมูทอดกระเทียมเวอร์ชั่นของน้ำอ้อยค่ะทุกคนพร้อมเสิร์ฟแล้วเด้อมาค่ะ แล้วก็โรยด้วย ผักซี่หอมค่ะ พร้อมเสิร์ฟแล้วค่ะพี่น้องหอมมากค่ะ ลองทำทานกันค่ะ เมนูง่ายๆค่ะพี่น้อง ข้าวหมูสับ เมนูง่ายๆ เรียบร้อยแล้วค่ะ หอมมาก กะเพราในสวนค่ะ หมูสับในฟิต ว้าวเมนูง่ายๆ แล้วเราก็มาดูข้าวสวยค่ะหุงไว้เรียบร้อยแล้วค่ะเฮ็ดให้กินกันเลยค่ะ ข้าวสวยหอมมะลิหอมๆค่ะข้าวรวมกับไส้เนาะค่ะพี่น้อง เป็นข้าวโปรดประจำบ้านเราค่ะ ทุกคนค่ะซุยข้าวไว้ก่อนค่ะ ในส่วนของกับข้าวเนาะค่ะสองเมนูเด้อพี่น้องเด้อกินเช้าแล้วก็เที่ยงเนาะค่ะ มื้อเดียวกันนั่นล่ะพี่น้องแต่ว่าสิเฮ็ดหมูทอดกระเทียมค่ะแล้วก็ผัดกะเพราหมูสับ เราไปเก็บใบกะเพรากันเลยค่ะ ในสวนเนาะตำบักพริกตำกระเทียมไปให้เรียบร้อยเตรียมเครื่องทำกันเลยค่ะ ทุกคนค่ะ ได้เวลาตำกระเทียมนะคะ แม่ซื้อให้เนาะค่ะแม่ทองซื้อให้ กระเทียม กีบหน่อยค่ะ กระเทียมกีบม่วงเนาะให้มาหลายโลอยู่เด้กระหอมแดงไม่ชอบทำกับข้าวค่ะแล้วก็ฝากพี่ต่อน้องไปเนาะ ตำกระเทียมแยกต่างหากแล้วก็ใส่บักพริกที่หลังพอจะผัดกะเพราด้วยค่ะ ผัดกะเพรากันค่ะ ตำกระเทียม พริกดิบผัดกะเพราค่ะพี่น้องผัดกะเพราหมูสับหอมๆแห้งๆเนาะค่ะ เรามา ตามหาใบกะเพราค่ะพี่น้องว่ามีไหมนะ ใบกะเพราในสวนบ่ได้เด็ดจนแก่เบิดเนาะมีต้นเดียวเหลือต้นเดียวเนาะ ที่เหลือถางทิ้งเบิดค่ะพี่น้องเพราะมันรกเนาะเก็บใบกะเพรากันค่ะ ผัดกะเพราหอมๆเนาะ ล้างน้ำให้สะอาดค่ะลงมือ ทำหมู ผัดกระเทียมก่อนนะคะแล้วผัดกะเพรา เรามาดูส่วนผสมกันเลยนะคะ เครื่องปรุงเนาะมีน้ำตาลทรายผงชูรสแล้วก็รสดีแล้วก็ผักชีโรยค่ะ กระเทียมนะคะที่ขาดบ่ได้ลงมือทำกันเลยค่ะ เรามาเจียวกระเทียมให้หอมนะทุกคน ตักผักไว้แล้วเราก็เอาหมูลงไป ทอดค่ะ แล้วก็ปรุงรสชาติ พอกระเทียมเหลืองทองแล้วเราก็ตักผักไว้เลยนะทุกคนนะ แล้วเราก็เอาหมูลงไปผัดให้หอมด้วยพี่น้องแล้วเราค่อยปรุงนะคะ โรยด้วยกระเทียมเรากระเทียมเจียวนะคะ แล้วก็ผักชี ผัดไปเรื่อยๆให้หอมสีทองนะคะแล้วแต่เราจะเอานะคะ หอมๆเหลืองทองจักหน่อยเราค่อยปรุงค่ะพี่น้องแล้วสิได้หอมเนาะ พอหอมๆแบบนี้นะจักหน่อยเด้เราก็จะปรุงเนาะ ซีอิ๊ว ขาวค่ะพี่น้องแล้วก็ซอส ปรุงซอสฝาเขียวซอสหอยน้ำตาลทรายผงชูรสแล้วก็รสดีที่ไว้เตรียมไว้นะคะให้เหลืองทองอีกจักหน่อยก่อน ปรุงเลยค่ะใส่ผงชูรส น้ำตาลทรายหวานเค็มเนาะแล้วก็ รสดีค่ะแล้วก็ น้ำมันหอยค่ะแล้วก็ซอสฝาเขียวแล้วก็คลุกๆเนาะค่ะ มันก็จะหอมแบบนี้ค่ะทุกคนค่ะเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะตักใส่จาน หวานเค็มหอม นัวทุกรสชาติค่ะ เรียบร้อยแล้วเราก็มา โรยพริกไทยเนาะพี่น้องพริกไทยจักหน่อย แล้วก็จะกระเทียมเจียวลงไปค่ะ เป็น หมูทอดกระเทียมเวอร์ชั่นของน้ำอ้อยค่ะทุกคนพร้อมเสิร์ฟแล้วเด้อมาค่ะแล้วก็โรยด้วย ผักชีหอมค่ะพร้อมเสิร์ฟแล้วค่ะพี่น้องหอมมากค่ะลองทำทานกันค่ะเมนูง่ายๆค่ะพี่น้อง เรียบร้อยค่ะหนึ่งเมนู หมูทอดกระเทียมพริกไทยค่ะพี่น้องจัดเสิร์ฟเรียบร้อยแล้วนะคะหอมนัวมากค่ะกระเทียมเจียวเองค่ะมาค่ะพี่น้องเมนูที่สองก็คือ ผัดกะเพราหมูสับค่ะเมนูง่ายๆเนาะค่ะเหมือนร้านตามสั่งค่ะพี่น้องลงมือทำเมนูต่อไปค่ะ สับค่ะ เมนูต่อไป ก็ใส่หมูสับ ลงไป พริกป่นน้ำตาลทราย รสดี ผงชูรส ซอสหอยค่ะ แล้วเราก็มาเอาน้ำมันซอสฝาเขียวโรยขอบนะ ก็จะได้หอม แล้วก็น้ำปลาขอบกระทะ หอมฟุ้งแล้วก็ใส่ ซีอิ๊วดำจักหน่อยซีอิ๊วดำหวานสีสันสวยๆ ใส่ หอมแล้วนะ แล้วก็ใส่ใบกะเพราก็คือเสร็จค่ะทุกคน ข้าวหมูสับ เมนูง่ายๆ เรียบร้อยแล้วค่ะ หอมมาก กะเพราในสวนค่ะหมูสับในฟิต ว้าวเมนูง่ายๆ ผัดกะเพราง่ายๆค่ะพี่น้องเรียบร้อยแล้วเนาะค่ะแล้วก็หมูทอดกระเทียมพริกไทยค่ะกับข้าวสวยฮ้อนๆค่ะ ไว้สวัสดีค่ะทุกคนบ๊ายบาย